พาไปดูบรรยากาศตามต่างจังหวัดกันบ้างนะครับหลังจากคลายล็อกเฟส สี่ เป็นยังไงกันบ้างการท่องเที่ยวเนี่ยดูเหมือนว่าเริ่มจะกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับไปดูกันที่วัดร่องขุ่นกันนะฮะที่เชียงรายนะครับวัดดังของที่เชียงรายคุณผู้ชมวันนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวทยอยเข้ามาชมความสวยงามของวัดกันบ้างแล้วนะครับทางวัดเนี่ยปิดมานานกว่าสองเดือนเช่นเดียวกับร้านค้าร้านขายของฝากของที่ระลึกบริเวณโดยรอบวัดก็กลับมาเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวบางส่วนแล้วเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
นอกจากที่เชียงรายครับเชียงใหม่หลายคนที่เป็นนักท่องเที่ยวก็ต้องแวะไปตลาดวโรรสนะครับวันนี้เรียกได้ว่าเปิดตลาดแบบเต็มพื้นที่เต็มรูปแบบอีกครั้งครับโดยทางตลาดมีจุดคัดกรองเข้มทั้งตรวจวัดไข้มีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างมือแล้วก็จะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในตลาดไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเสียเงินนะคือถ้าใครฝ่าฝืนไม่สวมหน้ากากอนามัยไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าประชาชนและถูกทางคณะกรรมการตลาดถ่ายภาพได้จะถูกปรับคนละ หนึ่งพัน บาทอ่านะฮะดังนั้นคนที่ไปตลาดก็ต้องสวมใส่ด้วยนะครับ ไปดูกันที่ปางช้างกันบ้างครับปางช้างแม่สาที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะฮะก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมฟรีครับมีมาตรการคุมเข้มป้องกันโควิด สิบเก้า แบ่งเป็นวันละสามรอบรอบละสองร้อยคนขณะเดียวกันทางปางช้างก็ปรับตัวปรับรูปแบบใหม่ครับไม่มีการแสดงช้างไม่มีการนั่งช้างนะครับแต่ว่าหันมาให้นักท่องเที่ยวป้อนอาหารช้างได้เพื่อที่จะสร้างความผูกพันระหว่างคนกับช้างแทนครับ ส่วนที่พัทยากันบ้างครับ แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอย่างพัทยาเองก็เริ่มกลับมาคึกคักมากขึ้นแต่ต้องยอมรับว่ากลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยยังไม่สามารถเข้าไทยได้ดังนั้นทางททท.พัทยาก็จับมือกับผู้ประกอบการเมืองพัทยาและชลบุรีจัดโครงการ ที เอ ที Hot Deal at พัทยา and ชลบุรี ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวคนไทยไม่ว่าจะเป็นที่พักร้านอาหารแล้วก็สปาโรงแรมแหล่งท่องเที่ยวต่างๆกว่าหนึ่งร้อยแห่งนะครับจะเปิดขายทางออนไลน์ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงสิบห้ากันยายนนี้และสามารถนำมาใช้ได้ตั้งแต่สิบห้ากรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึงยี่สิบสี่ธันวาคมปลายปีนี้เลยนะครับ ส่วนที่สวนสัตว์สงขลากันบ้างครับคือวันนี้สวนสัตว์ส่วนใหญ่ก็เปิดให้บริการแล้วนะครับสวนสัตว์สงขลาเขาก็มีนักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงมาเที่ยวอย่างต่อเนื่องนักท่องเที่ยวจองคิวเต็ม สองพัน คนต่อวันนะครับส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดเป็นอย่างดีครับ
ค่ะก็รู้สึกว่ามีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ จากที่ทางสวนสัตว์สงขลาได้มีมาตรการความดูแลความปลอดภัยของประชาชนที่มาใช้บริการนะคะ
ค่ะกังวลไหมคะ
ตอนแรกก็มีความกังวลอยู่บ้าง แต่เมื่อมาถึงแล้วก็แต่ละจุดของสวนสัตว์ก็มีมาตรการ เช่น มีจุดล้างมือ มีการลงทะเบียนไทยชนะไทยชนะ แล้วก็มีเจลล้างมือให้กับผู้มาใช้บริการนะคะ
สบายใจขึ้น
สบายใจมากขึ้น
โอเค